สวัสดีค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อมาเจอกับช่องยายวันพาส่องเลขอีกแล้วเนาะค่ะ ยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ คลิปนี้ก็สิมาแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคือเก่าอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ได้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งมาแบ่งปันสองแอดเนาะค่ะ งวดนี้ แอดฟ้าใส แอดฟ้าใสสามตัวตรงๆ ค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วให้ 072 เข้า 7007 เนาะค่ะ งวดนี้ให้ 461 ก็ไปจับเอาสลับเอาค่ะพี่น้องค่ะ บางทีก็สิมี 46 หรือ 61 แต่ว่า 61 นี่ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจอยู่แล้วค่ะพี่น้องเด้อ ตรงกับเลขวิ่งหลายเจ้าค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแอดฟ้าใสงวดประจำวันที่ 30 ธันวา พ.ศ. 2563 เนาะค่ะ อย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อ แคปไว้ค่ะ แคปไว้จดไว้เอาเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ใบนี้สำหรับเลขสามตัวค่ะ แอดฟ้าใสเลขสองตัวก็มาคือกันค่ะ สองชุดล่างเนาะค่ะ ให้มาสองหาง 71 กับ 72 อันนี้ก็เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ช่องยายวันพาส่องเลขนี่เป็นช่องที่ได้นำแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันเนาะค่ะ ไม่สนับสนุนเล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้นเนาะค่ะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับแอดฟ้าใสค่ะพี่น้องค่ะ แอดฟ้าใสนี่ก็เดินดีเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับแอดฟ้าใสนี่เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่น่าติดตามค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเข้าชุดสามตัวเนาะค่ะ ชุดสองตัวบ่เข้าพลาด งวดนี้ก็บ่แน่นะคะพี่น้องค่ะ อีกใบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ใบชาเขียว ใบชาเขียวนี่ก็แชมป์หลายสมัยอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนอัดคลิปนี่ก็สิเสียงดังแหน่เล็กน้อยนะคะพี่น้อง ขอโทษขออภัยค่ะ เลขฟันธงบนค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นให้ 24 25 26 เลขสามตัวกะ 724 725 726 สำหรับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ นำมาแบ่งปันเพื่อนๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งตัวเลขแล้วชมตัวเลขแล้วก็คือเก่าคือเดิมแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องยายวันพาส่องเลขนำแน่ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แน่นะคะ ก่อนจบคลิปก็ขออวยพรให้พี่น้องเพื่อนๆ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ รวยๆ รวยๆ ทุกคนเด้อ